I know you told your friend you're not okay.
จัสมินหยิบกระเป๋าขึ้นมาสงสัยว่าโทรศัพท์ของเธออยู่ที่ไหนมาฮีบอกมันอาจจะอยู่ในห้องจัสมินเห็นโทรศัพท์หล่นอยู่ที่พื้นคิดว่ามันน่าจะหล่นลงมาพร้อมกับกระเป๋าหลังจากที่เธอออกไปเทโจบอกฟาเต้ว่าเธอได้ถ่ายรูปผู้ติดต่อเอาไว้แล้วและพบว่าหมายเลขที่จัสมินโทรหาบ่อยครั้งเธอโทรหาดาราที่มีชื่ออยู่ในมรณบัตรฟาเต้เทโจไปที่หมู่บ้านของดาราเพื่อตามหาเขาพวกเขาถามเจ้าของร้าน 2-3 คนและได้รู้ว่าไม่เห็นใครในหมู่บ้านหลายวันแล้วต่อมาพวกเขาก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งและเข้าไปข้างในเทโจเห็นหญิงสาวที่สวมสาลีสีขาวจึงถามเธอเกี่ยวกับดาราเธอบอกพวกเขาว่าเขาไม่อยู่แล้วฟาเต้ถามว่าเขาตายอย่างไรหญิงคนนั้นบอกว่าถูกรถชนแล้วหนีไปหญิงคนนั้นก็เริ่มร้องไห้หาสามีเธอฟาเต้บอกเขาโทรหาดาราแต่ไม่มีใครรับสายพวกเขาจึงมาหาที่บ้านเพื่อจะเช็คดูเทโจก็สั่งว่าให้เธอโทรหาพวกเขาหากจะต้องการความช่วยเหลือหญิงคนนั้นก็บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากองค์กรพัฒนาเอกชนมาที่นี่เธอได้ช่วยไวมากเธอเป็นคนดีมากเทโจถามชื่อเธอก็บอกว่าชื่อจัสมินหลังจากที่เทโจและฟาเต้ออกไปจัสมินก็ออกมาจากที่ซ่อนบอกกับหญิงคนนั้นว่าการแสดงของเธอยอดเยี่ยมมากดีที่เธอให้ดาราออกจากหมู่บ้านสัก 2-3 วันก่อนหน้านี้เพื่อจะหลีกเลี่ยงปัญหาเธอก็จ่ายเงินให้ดาราตามจำนวนที่เขาต้องการจัสมินก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้กับหญิงคนนั้นกับการแสดงที่ยอดเยี่ยมของเธอจัสมินรู้เรื่องแผนการของพวกเขาก่อนหน้านี้เมื่อตอนที่เธอหยิบโทรศัพท์ที่หล่นพื้นและจะโทรหาสวิตตี้และพบว่าโทรศัพท์ปลดล็อกได้อย่างไรเธอจึงแค้นที่เทโจเดารหัสเธอออกฟาเต้ขับรถบอกว่าทุกอย่างได้รับการยืนยันแล้วว่าอุบัติเหตุนั้นเป็นเรื่องจริงเทโจบอกเธอไม่คิดอย่างนั้นเพราะคนอย่างจัสมินจะไม่ช่วยเหลือใครถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ทำไมเธอถึงช่วยเรื่องดารามากขนาดนั้นทำไมเธอถึงช่วยครอบครัวชายที่เสียชีวิตจ่ายเงินแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วแต่นี่กลับติดต่อพวกเขาและจ่ายเงินเธอจึงไม่เข้าใจในจุดนี้ฟาเต้มาส่งเทโจหน้าวิทยาลัยเพราะเธอมีประชุมกับอาจารย์ใหญ่ฟาเต้คิดถึงงานโค้ชของเขาเมื่อฟาเต้ขับรถออกไปเทโจคิดว่าเธอจะต้องหาข้อพิสูจน์เพื่อจะเอาผิดจัสมินให้ได้ไม่ว่าวิธีใดก็ตามเพื่อจะช่วยอมริกและต้องการเพื่อจะช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของฟาเต้เช่นกัน จัสมินเรียกดิลลอนนักวางแผนงานแต่งงานมาพบ คูชเบียร์ถามเขาถึงเรื่องงบประมาณจัสมินบอกเธอจะจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้เธอจะดูแลเรื่องการเตรียมการซิมรันขอให้จัสมินจัดงานแบบง่ายๆเพราะเธอไม่อยากจะให้คนมามากคูชเบียร์บอกงานแต่งงานจะมีคนมาในจำนวนจำกัดจัสมินบอกไม่เป็นไรเทโจพยายามโน้มน้าวอาจารย์ใหญ่เพื่อเรียกฟาเต้กลับมานักศึกษาต่างต้องการที่จะได้โค้ชฟาเต้เพราะเขาเป็นโค้ชที่ดีที่สุดอาจารย์ใหญ่บอกเทโจว่าถ้าเธอสามารถโน้มน้าวผู้ปกครองได้ทางวิทยาลัยก็ไม่มีปัญหาเทโจก็ตามฟาเต้มาในห้องเก็บของที่บ้านจัสมินเอาของมาเก็บเรียกหาฟาเต้ทั้งสองก็รีบหลบซ่อนตัวเพื่อไม่ให้จัสมินเห็นเมื่ออีกฝ่ายออกไปแล้วเทโจอยากจะคุยกับเขาเพราะจะมีการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตบอลระหว่างวิทยาลัยที่กำลังจะเกิดขึ้นเขาจะต้องฝึกนักศึกษาแต่โชคไม่ดีที่ได้เกิดเรื่องกับเขาเสียก่อนเธอขอให้เขาฝึกนักศึกษาหลังเลิกเรียนที่สวนหลังวิทยาลัยจะไม่มีใครมาที่นั่นและไม่มีใครรู้ฟาเต้บอกมันจะมีปัญหาถ้าหากอาจารย์ใหญ่รู้เทโจบอกจะไม่มีใครรู้และพวกเขาก็ต้องการตัวฟาเต้ในตอนนี้เธอจะจัดการพาพวกเขาไปที่สวนหลังวิทยาลัยพวกเขากำลังจะออกจากที่นั่นแต่ก็เกิดติดขัดฟาเต้ช่วยออกมาโดยการกอดเธอไว้แน่นเทโจก็รู้สึกอายและออกจากที่นั่นฟาเต้มีความสุขที่ได้ใกล้ชิดเทโจ ฟาเต้ออกจากบ้านโดยบอกครูปีว่าเขาจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนจัสมินที่นั่งอยู่สงสัยคิดที่จะสอดแนมเขาฟาเต้ขับรถไปที่สวนหลังวิทยาลัยนักศึกษาทุกคนดีใจที่ได้เจอเขาต่างเข้าสวมกอดกันพวกนักศึกษากังวลและไม่มั่นใจในตัวโค้ชคนใหม่จัสมินนั่งรถสามล้อตามมาแอบดูและได้อัดคลิปไว้ตอนที่ฟาเต้กำลังฝึกซ้อมให้กับนักศึกษาต่อมาฟาเต้ก็ขอบคุณเทโจเขารู้สึกมีกำลังใจขึ้นหลังจากที่ได้ฝึกอบรมแก่นักศึกษาเทโจบอกหากเขาชนะผู้ปกครองก็จะรู้โดยอัตโนมัติว่าเขาคือโค้ชที่ดีที่สุดเขาอาจจะได้รับความเคารพที่สูญเสียกลับคืนมาจัสมินยืนแอบฟังหลังต้นไม้คิดที่จะทำลายแผนการของพวกเขาจัสมินไปพบโค้ชคนใหม่ชักใยให้เขาต่อสู้กับฟาเต้เธอให้สินบนแก่เขาเพื่อไม่ให้วิทยาลัยได้รับชัยชนะให้เขาดูคลิปที่ฟาเต้แอบฝึกซ้อมกับนักศึกษา หากเขาไม่รับเงื่อนไขเขาอาจจะตกงานได้เมื่อถูกถามว่าทำไมทำเช่นนี้เธอก็บอกเกี่ยวกับผลประโยชน์และฟาเต้เป็นบุคคลที่ไม่ควรอยู่ใกล้วันแข่งขันโค้ชคนใหม่ยอมรับเงื่อนไขเธอเธอจะจ่ายส่วนที่เหลือให้อีกในวันแข่งขันวันแข่งขันฟาเต้มาส่งเทโจเมื่อลงจากรถฟาเต้บอกให้เทโจอวยพรพวกเขาแทนเทโจกล่าวว่าคำแนะนำของฟาเต้เพียงพอสำหรับพวกเขาแล้วและเราจะชนะอย่างแน่นอนฟาเต้บอกให้เทโจเข้าไปข้างในส่วนเขาจะดูถ่ายทอดสดอยู่ในรถไม่ไกลจัสมินก็ยืนมองพวกเขาอยู่มั่นใจว่าทีมของพวกเขาจะแพ้แน่นอนเมื่อการแข่งขันเกิดขึ้นทีมนักศึกษาของฟาเต้กำลังจะแพ้เกมนี้ฟาเต้คิดว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ใช้เทคนิคที่แนะนำเการรับนักเตะยอดเยี่ยมของทีมรับเครื่องดื่มจากโค้ชพอลงสนามไม่นานก็เป็นลมล้มฟุบไปในระหว่างการแข่งขันกรรมการให้พักเทโจก็ออกไปพบเหล่านักกีฬาถึงได้รู้ว่าโค้ชให้พวกเขาเล่นผิดตำแหน่งเทโจแอบได้ยินโค้ชคุยกับทีมจึงได้โทรหาฟาเต้ให้ไปพบเธอที่ลานจอดรถและเล่าทุกอย่างให้เขาฟังเธอแอบเห็นและได้ยินจัสมินอยู่เบื้องหลังและติดสินบนให้กับโค้ชคนใหม่เพื่อจะทำให้ทีมแพ้การแข่งขันโดยมีแอลกอฮอล์อยู่ในเครื่องดื่มให้นักเตะยอดเยี่ยมดื่มจนเป็นลมฟาเต้โกรธที่จัสมินก้มต่ำได้ถึงขนาดนี้เทโจบอกไม่ใช่เวลาที่จะคิดเรื่องจัสมินตอนนี้จะต้องจัดการทีมอย่างไรฟาเต้เป็นคนเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ได้ทีมนักกีฬาต้องการตัวเขาฟาเต้ก็กังวลในการจะเข้าไปเทโจบอกเธอจะจัดการให้และครั้งนี้จัสมินก็ทำผิดมากไม่ควรได้รับการให้อภัย เทโจก็ให้พีออนที่นั่งข้างอยู่ที่ประรำไปกับเธอให้พีออนโทรหาโค้ชพีออนก็บอกโค้ชที่เดินมาว่าอาจารย์ใหญ่ต้องการพบโค้ชไปบอกทีมนักกีฬาให้เตรียมพร้อมสำหรับรอบต่อไปส่วนตัวเขาจะไปพบอาจารย์ใหญ่คิดว่าคงจะโดนดุสำหรับการเล่นของพวกเขาเมื่อโค้ชมาที่ห้องเก็บของที่นัดพบเทโจข้อไหล่เขาและใช้ยาสลบเทโจกับพีออนใช้เชือกมัดและถอดชุดวอร์มของเขาออกเทโจคิดว่าเธอจะต้องพาฟาเต้เข้ามาในสนามกีฬาจึงได้รีบนำชุดของโค้ชใหม่ไปให้เขาสั่งให้เขารีบไปที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าโดยเร็วขณะที่เขาเข้ามาอาจารย์ใหญ่เห็นด้านหลังเข้าใจผิดคิดว่าเป็นโค้ชตัวจริงเธอก็ตำหนิที่ผลออกมาแพ้ถึง 5-0 บอกว่าทีมวิทยาลัยนั้นควรชนะผ่านเข้ารอบสู่ระดับรัฐเธอกำลังจะเดินมาหาและเอื้อมมือแตะเทโจเห็นก็ตกใจ อาจารย์ใหญ่ได้รับสายเรื่องด่วนจึงได้ออกไปจากที่นั่นฟาเต้มาถึงห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเหล่าทีมนักกีฬาดีใจที่เห็นเขาฟาเต้เพิ่มความมั่นใจให้แก่พวกเขาในขณะที่จัสมินกำลังตามหาโค้ชคนใหม่มีคนมาบอกว่าโค้ชอยู่ที่ห้องเก็บของให้เธอตามไปเมื่อเธอไปถึงเทโจก็เคาะที่ไหล่และพ่นสเปรย์ใส่หน้าเทโจกับพีออนช่วยลากจัสมินเข้าไปในห้องและจับเธอมัดไว้บนเก้าอี้กรูปีก็นำชุดแต่งงานมาให้ซิมรันซึ่งซื้อไว้นานมากแล้วซิมรันมีความสุขที่ได้เห็นชุดกรูปีบอกครั้งนี้เธอจะได้มีโอกาสเห็นซิมรันในชุดเจ้าสาวเราไม่สามารถคาดหวังอะไรจากจัสมินได้แต่ชีวิตของอัมริกเชื่อมโยงกับจัสมินอยู่ตัวเธอปรารถนาให้ฟาเต้แต่งงานกับเทโจในเร็ววันนี้เพราะว่าเทโจนั้นทำเพื่อบ้านนี้มากมายฟาเต้เองก็เรียนรู้คุณค่าของความรักที่แท้จริงมากขึ้นเธอไม่ต้องการอะไรต้องการอยากจะให้ลูกๆมีความสุขซิมรันก็กอดแม่บอกทุกอย่างจะต้องดีขึ้นฟาเต้ให้คำแนะนำและวางแผนกลยุทธ์ใหม่ฟาเต้บอกทีมให้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ในการแข่งขันจัสมินแก้มัดตัวเองออกและตะโกนขอความช่วยเหลือเทโจไม่อยากให้ใครช่วยจัสมินให้ออกมาพี่อ้อนบอกไม่มีใครไปที่นั่นทุกคนกำลังลุ้นอยู่กับการแข่งขันเทโจบอกให้ฟาเต้ลงไปที่สนามเพราะเธอได้จัดการโค้ชและจัสมินไว้แล้วเธอก็อวยพรให้เขาทำสำเร็จชัยชนะจะต้องเป็นของเราเมื่อฟาเต้ไปแล้วเธอขอให้พระเป็นเจ้าอวยพรให้ทีมของเราและเติมกำลังใจให้ฟาเต้ชนะในวันนี้ครอบครัวสินทูกำลังดูการแข่งขันทางโทรศัพท์สาธิตเห็นฟาเต้สงสัยว่าเขาไปทำอะไรที่นั่นในเมื่อเขาถูกไล่ออกแล้วนวราชเดาว่าวิทยาลัยอาจจะเรียกตัวฟาเต้กลับไปดูแลทีมเพื่อการแข่งขันคงจะไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีเท่าเทโจรูปี้เข้ามาโยนโทรศัพท์ทิ้งบอกเขาไม่ต้องการได้ยินฟาเต้ได้รับการยกย่องบอกทุกคนไม่ควรแสดงออกชื่นชมออกหน้าออกตาอย่างนั้นเขาก็พูดชัดเจนกับทุกคนแล้วว่าเขาไม่ชอบฟาเต้และไม่ชอบให้เทโจเข้าใกล้ฟาเต้สาธิตถามทำไมรูปี้จะต้องโกรธมากด้วยเขาก็รู้ว่าเทโจรักฟาเต้มากเราเคยคุยกันหลายครั้งทำไมรูปี้ไม่ยอมรับความจริงสักทีรูปี้บอกเขาไม่สามารถลืมสิ่งที่ฟาเต้ทำกับเทโจได้เลิฟลี่บอกเทโจก็อยู่บ้านนั้นทำไมรูปี้ถึงได้พูดแบบนั้นกับเขารูปี้บอกเป็นความผิดของเขาที่ปล่อยให้เทโจไปอย่าคิดว่าเขามีความสุขเมื่อการเล่นตลกของจัสมินจบเขาจะเรียกเทโจให้กลับมา ซิมรันและมาฮีดูการถ่ายทอดสดอธิษฐานขอให้ทีมฟาเต้ชนะการแข่งขันอาจารย์ใหญ่ตกใจเมื่อเห็นฟาเต้เทโจก็บอกทีมต้องการตัวฟาเต้แล้วเธอจะอธิบายให้ภายหลังฝ่ายผู้ปกครองเห็นฟาเต้ก็สงสัยในเมื่อเขาถูกไล่ออกไปต่อหน้าต่อตาแล้วคุยกันว่าค่อยจัดการเขาหลังจบการแข่งขันในที่สุดทีมวิทยาลัยก็เริ่มทำคะแนนตีตื้นขึ้นจัสมินได้ยินประกาศก็โกรธคิดว่าเธอปล่อยให้ฟาเต้ชนะไม่ได้จึงออกค้นหาอุปกรณ์ในห้องเพื่อจะพังประตูออกไปจัสมินใช้ไม้เคาะประตูเพื่อขอความช่วยเหลือจึงทำให้รู้ว่าโค้ชถูกขังอยู่ในห้องถัดไปอีกการแข่งขันจบสิ้นลงวิทยาลัยได้เตะลูกโทษฟาเต้ตัดสินใจว่าจะให้ใครใช้โอกาสนี้อาจารย์ใหญ่ไม่พอใจที่ฟาเต้ส่งกองหลังไปเตะลูกโทษแต่ในที่สุดวิทยาลัยก็ชนะการแข่งขันและจัสมินก็ออกจากห้องเก็บของสำเร็จที่หน้าประรำพิธีผู้ปกครองก็รวมตัวกันตั้งคำถามถึงอาจารย์ใหญ่ทำไมถึงที่ยอมให้ฟาเต้กลับมาถ้าหากเขายังเป็นโค้ชพวกผู้ปกครองก็จะไม่ส่งลูกมาเรียนให้ดำเนินการกับเขาเดี๋ยวนี้คนอื่นก็ผสมโรงให้ไล่เขาออกไปหนึ่งในนักกีฬาก็ออกมาให้ข้อมูลกับพ่อของเขาและผู้ปกครองคนอื่นว่าฟาเต้ไม่ใช่เป็นแบบในข่าวนั้นเขาเป็นครูและโค้ชที่ดีมากทุกคนไม่เห็นหรือว่าเขาช่วยทำให้ทีมชนะในขณะที่โค้ชใหม่เกือบจะทำให้ทีมแพ้การแข่งขันทุกคนพูดแบบนั้นโดยไม่รู้เรื่องทั้งหมดได้อย่างไรฟาเต้ก็ออกมาดุนักศึกษาคนนั้นที่พูดไม่ดีกับผู้ใหญ่ฟาเต้ยกมือขอโทษอาจารย์ใหญ่ที่ฝึกเด็กโดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนเพราะว่าเหตุจำเป็นอีกทั้งทีมนักศึกษาเองก็เป็นผู้เล่นที่เก่งมากเขาไม่อยากให้นักเตะดีๆต้องเสียกำลังใจและเสียโอกาสและจะต้องแพ้ด้วยเหตุผลใดก็ตามฟาเต้ขอโทษผู้ปกครองกำลังจะเดินไปเทโจก็เรียกเขาไว้ว่าจะต้องเปิดเผยความจริงต่อทุกคนว่าโค้ชรับสินบนที่แพ้เกมนี้ฟาเต้ขอร้องเทโจไม่ต้องบอกความจริงใดๆเขาก็ขอตัวไปโค้ชคนใหม่ออกมาตำหนิเทโจที่ขังเขาไว้เทโจก็แย้งและเปิดเผยด้วยข้อมูลอาจารย์ใหญ่ก็ตำหนิโค้ชใหม่และจะแจ้งตำรวจจับชายผู้ปกครองคนหนึ่งแย้งถึงความผิดของฟาเต้เทโจก็บอกเราไม่สามารถตัดสินใครได้โดยไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงถามว่าตอนรับลูกๆของพวกคุณเข้ามา ทางวิทยาลัยขอใบรับรองอุปนิสัยของลูกๆของคุณด้วยหรือไม่คนเราชีวิตหนึ่งจะมีทั้งขึ้นและลงไม่ว่าเขาจะโกงหรือถูกโกงคนที่ตัดสินได้ดีที่สุดคือคนที่เผชิญหน้ากับมันโค้ชฟาเต้ช่วยลูกๆคุณให้ชนะการแข่งขันอย่างไม่เห็นแก่ตัวและตอนนี้ไม่มีใครที่จะหยุดลูกๆของพวกคุณในการแข่งขันระดับรัฐได้แล้ว เทโจมาหาฟาเต้เอ่ยแสดงความยินดีเธอถามว่าจะไปโดยไม่แสดงความยินดีกับเด็กๆหรือฟาเต้ก็บอกมันจะดีกว่าถ้าอยู่ห่างจากพวกเขาเทโจก็บอกเขาสามารถที่จะแสดงความยินดีกับเธอได้ฟาเต้ก็ถามว่าเธอจะออกไปฉลองกับคนขี้โกงและไร้เกียรติแบบเขาอย่างนั้นหรือเทโจก็บอกเขาไม่ใช่คนผิดเพียงแต่เขามีวันที่เลวร้ายทีมนักฟุตบอลก็ออกมาขอถ่ายรูปกับฟาเต้ฟาเต้บอกให้พวกเขาฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและในไม่ช้าพวกเขาก็จะได้โค้ชที่ดีอาจารย์ใหญ่มาที่นั่นบอกว่าพวกเขาได้โค้ชที่ดีแล้วและขอยินดีต้อนรับฟาเต้กลับวิทยาลัยผู้ปกครองก็เอ่ยขอโทษฟาเต้ฟาเต้ก็ขอบคุณที่ไว้วางใจและให้โอกาสเขาจัสมินรู้สึกอิจฉาและคิดที่จะแก้แค้นพวกเขาในวันแต่งงานของซิมรันที่บ้านจัสมินบอกให้ทุกคนเต้นรำและต้อนรับฟาเต้แจ้งว่าเขาได้งานคืนมาแล้วอัมริกถามว่าจัสมินทำทั้งหมดนี้หรือไม่จัสมินบอกว่าไม่เทโจก็เดินเข้ามาทีหลังฟาเต้และจะเดินไปจัสมินก็เย้ยว่าเทโจทำตัวเหมือนไม่ได้อยู่กับฟาเต้จัสมินบอกพวกเขาว่าเทโจช่วยฟาเต้ให้มีงานทำทุกคนก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ยินจัสมินบอกเราควรจะให้รางวัลของความยิ่งใหญ่ของเทโจจัสมินก็ปลดเชือกกันบอกให้เทโจเข้าบ้านได้ฟรี3วันก่อนวันแต่งงานและเธอเป็นตัวแทนของบ้านที่จะเชิญเทโจมางานแต่งของซิมรันจัสมินจะไปจับแขนเทโจเทโจก็ดึงมือกลับบอกว่าคนอย่างจัสมินนั้นจะไม่ทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลหรือผลประโยชน์จัสมินอ้างกับอัมริกว่าเห็นหรือยังเธอควรที่จะทำอย่างไรดีเธอปรารถนาดีต่อพวกเขาแล้วซิมรันมหาเทโจบอกว่าเธอมีความสุขมากสิ่งนี้คือของขวัญที่ดีที่สุดเพราะถ้าไม่มีเทโจการแต่งงานของเธอก็เป็นไปไม่ได้จัสมินคิดว่าเทโจจำเป็นจะต้องมาร่วมงานแต่งเพราะเธอจะใช้เทโจ ในแผนของเธอและความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นวันแต่งงานซิมรันก็กังวลว่าทำไมจัสมินถึงได้ตื่นเต้นมากกับการแต่งงานของเธอเทโจบอกไม่ต้องกังวลฟาเต้จะอยู่ที่นั่นเพื่อปกป้องซิมรันฟาเต้หยุดจัสมินถามว่ากำลังวางแผนทำอะไรจัสมินทำตัวไร้เดียงสาต่อหน้าเขาฟาเต้บอกเขาจะไม่ยอมให้มีอะไรเกิดขึ้นในงานแต่งของซิมรันจัสมินบอกเธอจะทำเรื่องวุ่นวายไปทำไมในเมื่อเธอทำหลายอย่างเพื่องานแต่งครั้งนี้เทโจมาจากฝั่งตรงข้ามบอกว่านี่คือเหตุผลเดียวที่เราสงสัยว่าจัสมินมีแผนอะไรจัสมินบอกเทโจว่าอย่าพยายามทำตัวฉลาดมากเกินไปเทโจให้บอกมาว่าจัสมินกำลังวางแผนอะไร
As you fade away. As you fade away.